สวัสดีค่ะ เคท มิดเดิลตัน ดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ในฐานะทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ของโรงเรียนนายร้อย RAF ทรงโรยตัวจากหน้าผา และทรงจักรยานเสือภูเขา ร่วมกับกลุ่มนักเรียนนายเรืออากาศ อย่างทะมัดทะแมง ขณะเสด็จไปทรงเปิด ศูนย์ฝึกวินเดอร์แมร์แอดเวนเจอร์ในมณฑลคัมเบรียอย่างเป็นทางการ โดยดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ทรงฉลองพระองค์ด้วยแจ็คเก็ตสีเขียวขี้ม้า และพระสนับเพลาสีดำ และทรงมีพระปฏิสันถารกับนักเรียนนายเรืออากาศอย่างเป็นกันเอง และไม่ถือพระองค์ท่ามกลางเสียงชื่นชมในความสง่างาม ความกล้าหาญของดัชเชสที่สามารถทำกิจกรรมทุกอย่างได้เท่าเทียมกับผู้ชาย ในการนี้ดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ยังเสด็จทางเรือ และทรงมีพระปฏิสันถารกับผู้สูงอายุวัย 93 ปีหลายคน ที่เป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์สังหารหมู่ ชาวยิวในอดีตที่ถูกขนานนามว่า Windermere Children ที่ได้รับความช่วยเหลือให้มาอยู่ในมณฑลคัมเบรีย และได้รับการฟื้นฟูสภาพจิตใจจากเหตุการณ์เลวร้ายในครั้งนั้น และทรงพูดคุยกับครอบครัวและญาติของเด็กๆวินเดอร์แมร์ระหว่างเสด็จเยือนพิพิธภัณฑ์เจตตี้ เพื่อทรงรับฟังเกี่ยวกับโครงการศูนย์การเรียนรู้ เหตุการณ์สังหารหมู่ชาวยิวในอดีต และเรื่องราวชีวิตของเด็กๆวินเดอร์แมร์ด้วย ขอขอบคุณที่มาจาก Sky News และไทยรัฐออนไลน์ค่ะ